สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อพี่ดาด้านะคะ วันนี้มีน้องแมวสุดน่ารักมาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ มาแล้วมาแล้วน้องแมวอยู่ในกล่องมาแล้ว มาแล้วมาแล้วหูยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยน้องแมว สวัสดีจ้าน้องแมว เรามาช่วยกันตั้งชื่อให้น้องแมวกันนะจ๊ะ ให้น้องแมวชื่ออะไรดีนะ น้องๆช่วยกันตั้งได้ไหมคะ ชื่ออะไรดีนะ โอเค พี่ดาด้านึกออกแล้ว ชื่อน้องโบโบก็แล้วกันนะคะ น้องแมวชื่อน้องโบโบนะคะ น้องๆจำไว้ให้ดีนะคะ อ้าว ดูท่าทางน้องแมวจะหิว อ่า อาหารมื้อแรกของน้องแมวก็คือแครอท อ้ำเลยจ้า งำงำงำ อุ๊ย ปวดฉี่ ปวดฉี่ต้องทำยังไงคะ เข้าห้องน้ำจ้า เข้าห้องน้ำเลยจ้า น้องโบโบ น้องๆ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว อย่าลืมกดน้ำกดชักโครกนะจ๊ะ โอเค อ้าว อิ่มแล้วก็ง่วงกันแล้วทีนี้น้องโบโบ ตื่นตื่นน้องโบโบ ตื่นก่อน ง่วงไม่ยอมหยุดเลย โอ้ยง่วงจังเลย น้องโบโบบอกง่วงมากเลย ง่วงแล้วทำยังไงดีคะ โอ้ยไม่ยอมตื่นเลยน้องโบโบ ง่วงมาก โอเค น้องโบโบง่วง นอนกันดีกว่าจ้า น้องๆ อย่าลืมปิดไฟก่อนนอนกันนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ